ปัญญาวทเนเสยโย ปัญญาย่อมประเสริฐกว่าทรัพย์ ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์และเพื่อนๆชาว FC Hirun Amulet ทุกท่าน สวัสดีครับ วันนี้ก็ เปิดกุ ของตัวเองนะครับ <laughs> ก็มาเจออีกหนึ่งองค์นะครับ ในพระหล่ออีกแล้วนะครับคราวที่แล้วก็เจอ หลวงพ่อคงวัดบางอาพร้อมเนาะเหรียญหล่อ อรุณเทพบุตรนะครับ วันนี้มาเจออีกองค์หนึ่งนะครับ ก็เป็นเหรียญหล่อเหมือนกันนะครับ หล่อโบราณต้องบอกว่าหล่อโบราณนะครับ พิมพ์ พระลีลานะครับสองหน้า หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับ สุพรรณบุรี ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกจิสมัยยุค 2,500 นะครับก่อน 2,500 ก็ถือว่า ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ท่านเป็นพระสมถะนะครับ ประวัติคร่าวๆนะครับ หลวงพ่อก็เกิดประมาณ ปี 2435 นะครับ 2435 นะครับ แล้วก็อุปสมบท 2456 นะครับ ที่สุพรรณบุรีนะครับ ท่านก็มรณภาพก็ 2508 อายุได้ 73 ปีนะครับ พระเครื่องนะครับส่วนใหญ่นะครับ ตามที่ผมได้ศึกษาก็จะสร้าง ตั้งแต่ 2470 นะครับ แล้วก็เริ่มหล่อบางหนังสือก็บอกบางตำราก็ว่า 2473 นะครับ เริ่ม หล่อพระนะครับ เริ่มแจก แล้วท่านเป็นพระสมถะนะครับ ไม่รับเงินบริจาคทั้งสิ้นนะครับ หล่อพระรีบทำให้เสร็จหล่อเสร็จก็แจกเลยญาติโยมแล้วก็แจกหมดในวันนั้นนะครับ ตามประวัตินะครับ ท่านเป็นพระธรรมถะนะครับตำแหน่งยศศักดิ์อะไรไม่เอาทั้งสิ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกจิที่ น่านับถือยกย่องบูชานะครับเคารพกราบไหว้นะครับมีโอกาสผมก็จะแวะไปครับไม่ได้แวะไว้ <laughs> ครับก็องค์นี้มาดูกันนะครับ พระลีลาหลวงพ่อโบ้ยนะครับ พิมพ์สองหน้านะครับเพราะว่ามีไว้ก็จะทำให้ หน้าที่การงานก้าวหน้านะครับเพราะว่าเป็นพระที่เหมือนกำลังเดินนะครับพระลีลานะครับก้าวขาเดินนะครับก็ก้าวหน้านะครับ เรามาดูกัน เบื้องต้นนะครับก็ไม่ต่างกับที่ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับหรือว่า เหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อคงนะครับ คือการดูเหรียญหล่อสมัยโบราณเนี่ยผมจะ รวมๆไปเลยนะครับเพราะว่า จริงๆเหรียญหล่อสมัยโบราณเนี่ยเขาก็ต้องมีหุ่นเทียนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็หล่อติดช่อนะครับ แล้วก็หล่อติดช่อขึ้นมานะครับ บางองค์จะเห็นชัดนะครับแต่องค์นี้ก็ด้วยความที่บอบช้ำนะครับบอบช้ำสึกนะครับมีรอยตะไบใช้จับมือถูจนเลี่ยมหมดแล้วนะครับ ก็จะเป็น สองหน้านะครับก็จะติดช่อตรงด้าน ใต้เหรียญนี้นะครับ หรือเรียกอีกพิมพ์นึงก็เรียกอะไร พิมพ์ใบหอกนะครับใบหอกนะครับจะลักษณะนี้นะครับ เอามาดูพุทธศิลป์นะครับ ก็จะเป็นพระลีลานะครับปางลีลานะครับอยู่ในซุ้มนะครับ ผมเรียกซุ้มครอบแก้วแล้วกันนะครับอยู่ฐานบัว5กีบนะครับ มีฐานบัว5กีบ นะครับอยู่ข้างล่างฐานบัว5กีบนะครับ เส้นซุ้มขึ้นไปแล้วด้านนอกเนี่ยจะมีเส้นรัศมีนะครับอันนี้ก็ถือว่าสึกไปเยอะนะครับแต่ว่า ก็ยังมีร่องรอยเขาโค้งให้เห็นอยู่นะครับ เส้นรัศมี รอบเลยนะครับทั้งสองหน้าเลย นะครับ หน้านี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับหน้านี้ชัดหน่อยนะครับ อยู่บนฐานบัว5กีบนะครับ แล้วก็มีเส้นรัศมีนะครับโดยรอบสองข้าง นะครับเป็นปางลีลานะครับ สังเกตว่า พื้นนะครับ พื้นด้านในจะต่ำกว่าด้านนอกนะครับพื้นด้านในต่ำกว่าด้านนอกนะสองหน้าเลยนะครับนี่ครับพื้นด้านในต่ำกว่าด้านนอกนะครับแล้วเส้นซุ้มเนี่ยมีความหนา นูนมีความนูนกว่านะครับมีความนูนด้วยนะครับไม่ใช่เรียบแบนนะครับ เนี่ย นูนนะ นี่ ให้ดูชัดๆนะครับ เส้นซุ้ม มีขอบนูนขึ้นมานะครับอาจถ้าพระที่ไม่สึกเลยน่าจะนูนสูงกว่านี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเรียบแบนไปเยอะเลยนะครับ อันนี้คือ พุทธลักษณะนะครับทีนี้เรามาดูกายภาพนะครับธรรมชาติของเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อ ต้องบอกว่า เนื้อโลหะหล่อพระทุกชนิดนะครับ ที่มีการหล่อโบราณสมัยก่อนต้องบอกว่าเขาเรียกว่าเนื้อทองผสมนะครับ ผสมอะไรก็โลหะอะไรก็ได้ครับ ที่ชาวบ้านมีก็มาผสมกันนะครับ เลยเรียกว่าทองผสม แต่ส่วนใหญ่แล้วจะหนักไปที่ทองเหลือง เพราะว่ามีราคาถูกนะครับ แล้วก็ สมัยก่อนใช้ทองเหลืองนะครับชาวบ้านจะใช้ทองเหลืองในพวกภาชนะต่างๆนะครับ จะเยอะมากนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเงินเป็นนาคเป็นขันลงหินหรือเป็นทองเนี่ย ก็ต้องเป็นผู้มีฐานะนะครับ แต่ก็มีเอามาใส่นะครับ แต่ประวัติเพราะว่า ก็องค์นี้นะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องพันเอ็กเนี่ย จะไม่ได้เห็นเป็นเหลืองอมเขียวนะครับ จะเห็นประกาย สีเป็นทองคำเลยนะครับ ที่ผิวพระนะครับ ก็แสดงว่า ในการหล่อเนี่ยครับ เนื้อโลหะ มันหนักกว่ามันเขาเรียกว่าเนื้อทองเหลืองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันรวมตัวกันก่อนนะครับ พอมันเย็นตัวมันรวมตัวนี่ทองคำเนี่ยไม่รวมตัวด้วยมันอาจจะลอยอยู่ที่ผิวหน้านะครับ เขาเลยเรียกกันว่าพระเปียกทองเปียกทองนะครับ ที่ว่ามีทองคำเราเห็นทอง นะครับ ว่าพระเปียกทององค์นี้เหลืองจังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะที่มาที่ไปของเปียกทอง แต่จริงๆนะคำว่าเปียกทองนะมันเป็นวิธีการทำสมัยโบราณนะครับ เดี๋ยวผมมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไว้ตอนท้ายนะครับ ในเรื่องของ คำว่าเปียกทองคืออะไรนะครับ มาดูพุทธพิมพ์วันนี้ต่อนะครับ ลักษณะนะครับ เนื้อหล่อต้องบอกว่าผิวจะไม่เรียบตึงเหมือนพระปั๊ม นะครับ ผิวจะต้องขรุขระเห็นไหมครับ ขรุขระย่นมีตุ่มมีหลุมมีบ่อนะครับ มีเม็ดหลุมมีอากาศเนี่ยมีฟองอากาศนะครับเนี่ย เพราะว่าเป็นพระหล่อนะครับ เป็นพระหล่อ เนี่ยพื้นผิวไม่เรียบเห็นไหมครับ สีดำๆน้ำตาลแดงอมดำพวกนี้นะครับ เป็นคราบสนิมที่จับนะครับ จับแน่นแล้ว แล้วก็ ไขขาวๆเนี่ยนะครับ ก็เป็นสนิม สังกะสีนะครับ แล้วก็กลาย หนักเข้านะครับ จับตัวเป็นก้อนก็มีสนิมเขียว เขียวหยกก็มี เดี๋ยวลงกล้องจะเห็นกว่านี้นะครับ เนี่ย ดูระหว่างขานะครับเนี่ยสนิมเริ่มเขียวแล้วเนี่ยจะเป็นสนิมเขียวนะครับ ไปแล้วก็จะเป็นเขียวหยกเลยนะครับ ก็ถ้า เริ่มทำ2473 ก็นี่2564ก็ประมาณเกือบ90 ปีแล้วครับ 90 ปีแล้วก็ถือว่ามีอายุพอสมควรนะครับ เนื้อโลหะนี้ น้องๆหลวงพ่อเงินเลยครับ หลวงพ่อเงินก็100ต้นๆนะครับ100ต้นๆ นี่เนื้อทองผสมนะครับ คราบสนิมนะครับดำๆ ดูเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ยคือธรรมชาติของพระหล่อเนี่ยเราถ้าจำได้เนี่ยเราจะรู้ทันทีเรารู้พิมพ์แล้วนะครับ เรารู้ว่าพิมพ์เนี่ยสร้างเรารู้วิธีการสร้างคือสร้างจากการหล่อแล้วหล่อติดช่อนะครับแล้วก็ตัดช่อจากด้านล่างนะครับแล้วก็ต้องมีรอยตะไบถูกต้องไหมครับ แล้วองค์ขี้ผึ้งเนี่ยก็ต้องมีรอยตะไบนะครับ พอแกะ บล็อกออกมาแล้วเนี่ยจากการหล่อมีรอยตะไบนะครับมีร่องรอยจากการหล่อเทไม่เต็มเนี่ยน้ำไม่เต็มนะครับแล้วมีรอยตะไบนะครับ อาจจะไม่ชัดนะเดี๋ยวเราดูใน 1000x อีกทีหนึ่งนะครับขยาย 1000x ก็จะเห็นชัดนะว่า มีร่องรอยของตะไบนะครับต้องบอกเลยว่าพระ หล่อโบราณนะครับเนี่ยหล่อเสร็จแล้วเนี่ยมีร่องรอยของตะไบมีการเก็บงานนะครับ มีร่องรอยตะไบ นี่ครับด้านนี้นะรอยตะไบนะครับที่เงานี่เพราะว่ามือสัมผัสแล้วก็ สนิมด้วยนะครับเนี่ยเกิดการสัมผัสมากก็ จะเงาเงาอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นที่นิยมนะครับคนพื้นที่ก็เก็บกัน ไม่ปล่อยเลยนะครับก็ถือว่าเป็นหายาก ในเรื่องของจำนวนเนี่ยไม่สามารถระบุได้นะครับเพราะว่าท่านสร้างแล้วก็แจกสร้างแล้วก็แจกไปเลยนะครับ เราก็ต้องอาศัยดูอายุ ความเก่าของโลหะนะครับ เป็นหลัก อย่างนี้นะครับ ก็เป็นที่ ต่อหานะครับราคาก็อย่างนี้ก็หลักหมื่นหลักแสนนะครับบางพิมพ์ นะครับพิมพ์ที่นิยมก็หลักแสนนะครับก็เป็นอะไรที่หายากอยู่นะครับ เดี๋ยวติดตามชมนะครับในภาพขยายดูเนื้อกันนะครับดูพื้นผิวจริงๆว่าลักษณะยังไง คือถ้าลงกล้องอย่างเงี้ยเราอาจจะพอเห็นอยู่แต่ว่าก็อย่างที่บอกแล้วครับ เราดูให้ลึกซึ้งเราก็ต้อง ขยาย 1000x เลยนะครับ ตำหนิเนี่ยอย่างตำหนิเนี่ย เนื้อเกินเนี่ยเป็นเส้นเนี่ยนะครับจากแม่พิมพ์เนี่ย ก็มีนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย มีเนื้อเกินนูนๆอยู่เนี่ยจากแม่พิมพ์เลยนะครับ นะครับ เนี่ยสองข้างเลยเห็นไหมครับ บางลีลา พยายามจะโฟกัสให้ดูชัดๆนะ ก็ด้วย เก็บไว้นานนะครับเนี่ยเก็บตั้งแต่ผมเริ่มสะสมพระเลย <laughs> เริ่มเล่นพระสะสมพระนะครับก็ออกมาอีกที ท่านคงไม่อยากไปไหนนะครับ พระ คงคู่ควรกับคนดีนะครับ นี่ ก็เลยอยู่กับผมได้นานนะครับ ก็เลยไม่ไปไหนสักที นะครับ มาดูความเก่านะครับ เล่นพระด้วยตาครับ อย่าเชื่อหูนะครับ ผมเคยลงไป ในเช็คในเว็บไซต์เว็บหนึ่งนะครับก็บอกพระเก๊นะครับพระตลาดนะครับก็ไม่ได้ศึกษาก็พูดกันไปมั่วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวดูภาพขยายพันเอ็กแล้วท่านจะร้องโอ้ว้าวนะครับ <laughs> ก็ฝากด้วยครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ Hirun Amulet สวัสดีครับ ครับก็มาต่อกันที่ภาพขยายกล้อง 1000x นะครับ สังเกตว่าเป็นธรรมชาติเลยนะครับ เนื้อพระ โลหะหล่อนะครับ ต้องบอกว่าเนื้อโลหะหล่อ ต้องเป็นลักษณะนี้เลยครับ ถ้าปั๊มนะครับ หรือว่าฉีดมาผิวจะเรียบตึงนะครับ จะไม่มีหลุม มีหลุมอากาศ มีหลุม เม็ดแร่เม็ด ทรายพวกนี้นะครับ เพราะว่าเวลาขึ้นหุ่นเทียนนะครับ ก็เหมือนหล่อ จอบ หลวงพ่อเงินนะครับ จอบเล็กจอบใหญ่หรือพระอื่นนะครับ สมัย ที่หล่อโบราณยุคนั้นนะครับ ก็จะมีการขึ้นหุ่นเทียนก่อนนะครับ <coughs> แล้วก็ติดช่อนะครับ ก็ทำการสำรอกหุ่นขี้ผึ้งแล้วก็เทน้ำทอง ต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้เลย ผมกล้าการันตีนะครับ เพราะว่าผมอยู่ใน งานช่างมา10 กว่าปีนะครับ เรียนเฉพาะเรียนนะ <laughs> 10 กว่าปีนะครับทำงานอีกต่างหาก คือเรื่องของโลหะเนี่ยเราลองศึกษาโลหะวิทยาดูนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของส่วนผสมก็แล้วแต่นะครับ ถ้าส่วนผสมที่ไม่ได้มาตรส่วนผิดพลาด หรือว่าไม่มีการมาตรฐานกะเกณฑ์อะไรเนี่ย ยังไงแล้วเนี่ยสีผิวก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าหล่อคนละครั้งยังไงเนื้อก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วจากการบันทึกเนี่ยเราก็จะสังเกตว่ามันไม่มีการบันทึกนะครับว่าหล่อจำนวนเท่าไหร่ ครั้งละกี่องค์เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ มาตรฐานยังไง แต่ว่า จากข้อมูลนะครับ ก็เริ่ม ทำตั้งแต่ 2473 นะครับ เป็นต้นมาประมาณสักถึง 2476 79 อะไรเนี่ยนะครับ ที่ผมฟังคลิปมาหรือว่าอ่านตำรับตำราใน YouTube นะครับ ใน Google อย่างเงี้ยนะที่ให้ข้อมูลกันไว้นะครับ พวกอาจารย์ที่เขาเขียนหนังสือนะฮะ เราก็จะเห็นว่าเนื้อโลหะเนี่ยก็ประมาณอายุสัก90 ปีนะครับ ประมาณสัก90 ปีนะครับ ก็น้องๆเหรียญจอบ เล็กจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อโลหะจะใกล้เคียงกันมาก ผมลองเทียบดูแล้วนะครับ ถามว่าถ้าเรามองตาเปล่าก็จะออกเขียว เขียวอมเหลืองเหมือนกันนะครับ ถ้าดูตาเปล่าไม่ผิดนะครับ ถ้าเขาพูดว่าเขียวอมเหลือง แต่จริงๆแล้วส่องดูเนื้อนี่ชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ มีเหลืองมีทอง มีเขียวมีแดง แล้วก็มีเงินอย่างนี้ครับเลื่อมๆเนี่ยออก ส่วนผสมของเงินเลยนะครับ ส่วนผสมของเงินอะไรเดี๋ยวผมจะค้างไว้จุดหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ยมีทองเหลืองๆมากๆนี่คือทองนะครับ เห็นไหมครับอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยมีทองมีเงินมีทองเหลืองนะครับ อาจจะมีเหล็กก็ได้นะครับสังกะสีไม่ใช่เหล็กครับสังกะสีนะครับตัวที สังกะสีนิกเกิลอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าทองเหลืองเนี่ยคือส่วนผสมของทองแดงกับสังกะสีอยู่แล้วนะครับก็ต้องมีทองแดงด้วยนะครับ เห็นไหมครับกี่นี้มีทองกับเงินเนี่ย ทองนี่จะอยู่บนเลยนะเพราะว่า น่าจะเกิดการเซตตัวทีหลังพวกโลหะที่มีมวลหนักกว่านะครับแล้วทองเงินก็จะขึ้นเป็นพายข้างบนอย่างนี้นะครับเนี่ย ธรรมชาติของโลหะหล่อผิวจะไม่เรียบนะครับจำไว้นะครับผิวจะไม่เรียบนะครับเนี่ย มีหลุมอากาศนะครับมีหลุมเม็ดทรายเกิดจากทาดินนวลทา พอกฝุ่นดิน ต่างๆเนี่ยครับ หรือว่าน้ำมูลงัวอะไรพวกนี้นะครับตามตำรับตำราสมัยโบราณนะครับ อันนี้อีกด้านหนึ่งนะครับ สวยงามครับคราบสนิมขี้เบ้าไล่ไปเลยครับ ตั้งแต่ส้มแสดแดงดำนะครับไล่ขึ้นมาเลยสีอ่อนไปยันสีแก่จนดำเลยนะครับ แล้วก็ออกขุยขาวนี่ก็ สนิมสังกะสี แล้วเริ่มอมเขียวนี่ก็เป็นสนิมทองเหลืองนะครับจะเป็นสนิมหยกเนี่ยเริ่มเขียว เราจะเห็นคราบเขม่าคราบขี้เบ้านะครับ ที่ก็เรียกคราบคาร์บอนอะไรเงี้ยเกิดจากการไหม้นะฮะความร้อนของน้ำโลหะ กับน้ำมูลงัวนะครับอาจจะดำดำอมเขียวอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้หมดนะครับนี่ คือหลักการทางโลหะวิทยาอยู่แล้วนะครับเนี่ยเราดูสภาพเนื้อโลหะเนี่ย เปียกทองเลยนะครับนี่ผมบอกว่าองค์นี้เปียกทองเลย เพราะว่าถ้าผมส่องเนื้อ ทองเหลืองเนี่ยอย่างหลวงพ่อเงินเนี่ย ยังไม่มีเหลืองแบบนี้เลยครับนี่มันเหลือง แบบทองคำเลยนะที่อยู่ผิวๆด้านบนเนี่ยครับ แล้วในจุดเดียวกันนี่มีเงินด้วยนะครับมันทำให้เราเห็นวรรณะของเนื้อ ทองผสมเอาง่ายๆที่เขาเรียกว่าทองผสมเนี่ยครับ ถ้าคุณหยิบส่องขึ้นมาเนี่ยนะครับ ความเก่าต้องมีนะครับหนึ่งนะครับธรรมชาติความเก่าในการหล่อนะครับ แล้วก็โลหะต้องมีหลายวรรณะ ต้องมีหลายวรรณะนะไม่มีเหลืองอย่างเดียวนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เปียกทองแก่ทอง แล้วไล่ลงไปเป็นทองเหลืองนะครับเนี่ยด้านบนเป็นทองคำด้านล่างไล่เป็นทองเหลืองคือจริงๆมันไม่ได้เยอะหรอกครับมันอาจอยู่ผิวด้านบนเฉยๆสนิม เขียวสนิมหยกนะครับเนี่ยสังเกตว่ามีหลายวรรณะ นะครับ นี่ผมซูมลงมาลึกๆเลยนะ เนี่ยเราจะเห็นว่ามีหลายวรรณะมากเนี่ยมีเงินด้วยครับ แม่มือไม่นิ่งเลยนะ <laughs> ว่าตัวเองซะนั้น ไม่รู้จะขยับหาอะไร เจอจนได้ครับนี่ เห็นไหมครับว่ามันจะมีหลายวรรณะ <coughs> ตัวเนี้ย เห็นไหมครับทองคำนี่คือสีของทองคำเลยนะออกเหลืองอย่างนี้นะครับ เนี่ยวรรณะเห็นไหมครับแล้วก็เริ่มมีเงินผสมเข้ามาด้วย นะครับเนี่ยสีออกทองคำนะครับ มีเงิน มีทองแดงนะครับ มีสังกะสี เพราะว่าสังกะสีผสมทองแดงนะครับถึงจะได้ทองเหลืองออกมานะครับ แล้วสมัยโบราณนะครับสมัยที่หลวงพ่อโบ้ยสร้างพระนะครับก็ให้ชาวบ้านนะครับใครมีอะไรก็มารวบรวมกันจริงๆนะครับเนี่ย ไม่ว่าจะเงิน ทอง นาคนะครับทองเหลือง เนื้อสำริดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับขันโตกเนื้อขันลงหิน ก็มารวมนะครับท่านไม่ได้แยกออกนะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยมีหลายวรรณะถ้าท่านเห็นพระเนื้อ หลายๆวรรณะเนี่ยของหลวงพ่อโบ้ยนะครับ แท้ละ แท้ไปก็ 100% แล้วนะครับเกือบ100แล้วแค่พิมพ์ใช่เนื้อวรรณะใช่นะครับ พิมพ์ใช่วรรณะใช่เนื้อหาจากการหล่อใช่จบเลยครับเป็นธรรมชาติ3อย่างนี้ครับ พิมพ์ใช่นะครับไม่ใช่ตำหนินะเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าการเล่นพระ โบราณนะครับที่ขึ้นหุ่นเทียนเนี่ยมันไม่มีตำหนิตายตัวไม่มีตำหนิแล้วครับ เราดูความเป็นธรรมชาติเนี่ยมีหลุมมีบ่อนะครับมีคราบไข เนี่ยดูวรรณะมีทองมีทองแดงมีเงินนะครับ มีหลายวรรณะเลยนะครับเนี่ย แล้วความหดเหี่ยวแห้งเป็นธรรมชาตินะครับ คราบคาร์บอนคราบ สนิมต่างๆมีครบทุกอย่าง นะครับเราดูหลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็เรื่องของการตะไบนะครับเมื่อทุบบล็อกมาแล้วเนี่ย ก็จะมีการตะไบขอบตกแต่งนิดหน่อยนะครับส่วนที่เกินแล้วก็มีการตัดช่อข้างล่างก็ตะไบนะครับนี่ด้านล่าง ด้านล่างก็มีรอยตะไบเห็นไหมครับแต่อาจจะ สึกไปบ้างเพราะว่า องค์นี้บอบช้ำ จับมาเยอะจนเลี่ยมหมดแล้วนะครับ ก็ยังเห็นร่องรอยตะไบครับตะไบอาจจะละเอียดด้วยนะครับเนี่ยจากที่ผมสังเกต เงาเงาก็เป็นคราบสนิมคราบ มันๆนะครับที่มือไปสัมผัสนะ ก็เกิดความมันขึ้น อาจจะเป็นในเรื่องของแคนไซต์ขี้อะไรเหงื่อขี้เหงื่อเราเหงื่อเราไปจับแล้วเกิดแคนไซต์นะครับความเค็ม ด้านข้างนะครับ เนี่ยก็ยังหลงเหลือร่องรอยการตะไบครับให้เห็น ก็มีการตะไบขอบ นะครับ ก็ถือว่าเป็นการพิจารณาอีก จุดหนึ่งนะครับ อย่างนี้ยิ่งธรรมชาติเลยครับก็เป็นเรื่องของการหล่อไม่เต็มเห็นไหมครับ การหล่อไม่เต็ม ก็เป็นอีก วิธีการพิจารณาอีกแบบหนึ่งในเรื่องของกระบวนการหล่อพระหล่อนะครับ ดูหลายๆจุดครับแล้วดูหลายๆอย่างเรามาประมวลผลนะครับ ถ้าคนที่ดูชำนาญแล้วบางทีก็ดูตาเปล่าก็รู้แล้วใช่ไม่ใช่นะครับ เราต้องดูบ่อยๆครับ ยิ่งเห็นของจริงเรายิ่งจำได้เราจะง่ายต่อการศึกษาพระนะครับ หาของจริงไม่ได้เราก็ดูอย่างนี้นะครับ วิดีโอนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเห็นจะมีคนอธิบายให้นะครับไม่เหมือนสมัยก่อนดูแต่ภาพในหนังสือ ทั้งที่มันเป็นพระเก๊ทั้งนั้นนะครับที่ลงหนังสืออะไรอย่างเนี้ยนะครับเราก็จะผิดพลาดหลงทางได้นะครับ ดูความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับสนิม รอยตะไบ แม้กระทั่งรอยหล่อไม่เต็มอย่างเงี้ยครับเนี่ย โลหะหล่อไม่เต็มนะครับ ด้านข้าง เนี่ยครับดูเป็นธรรมชาติดี นะครับในการพิจารณา คราบสนิมคราบไคลนะครับจับจนหนาหมดแล้ว มุมนี้จะเห็นรอยตะไบเยอะด้านบนนะชัดเจนนะครับ อย่าลืมนะครับพระหล่อนี่ดูความเป็นธรรมชาติของเนื้อโลหะก่อนอันดับแรกเลยนะครับ จากการหล่อนะครับเนี่ยต้องมีร่องรอยของ หลุมอากาศฟองอากาศต่างๆมีเม็ดผด พื้นเหรียญหรือว่าพื้น โลหะต่างๆเนี่ยจะไม่เรียบตึงนะครับนี่รอยตะไบ รอยตะไบจากการตัดช่อ รอยตะไบจากการแต่งขอบพวกนี้ครับถือว่าเป็นธรรมชาติหมดนะครับ พื้นก็จะเป็นเม็ดๆผดเลยนะครับที่ผมให้ดูตั้งแต่ทีแรก ในธรรมชาติของ <coughs> พระหล่อนะครับ ร่วมศึกษาไปด้วยกันครับ มีอะไรผิดพลาดพลั้งไปต้องขออภัยด้วยนะครับคำพูดคำจานะครับหรือข้อมูลบางอย่างขาดถ้วนไม่ครบถ้วนไม่ใช่ขาดถ้วนไม่ครบถ้วนนะครับต้องขออภัยด้วย นะครับ วันนี้ก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแม่วันนี้ทำไมลิ้นมันพันกัน นะครับ มาดูเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ การเปียกทองนะครับหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับ เหมือนอย่างที่ให้ดูกี่นี้ว่าเปียกทองเปียกทองเป็นการเรียกนะครับว่า พระมี ส่วนผสมทองคำเยอะแต่จริงๆแล้ว กรรมวิธีคือเขาใช้ความร้อนทำให้ตะกั่วนะครับ หลอมเหลวเข้ากับทองคำนะครับหลอมเหลวเข้ากับทองคำนะครับ แล้วใช้ความร้อนนะครับ เป่าไล่ตะกั่วออกไปนะครับ ให้เหลือแต่เนื้อทองคำติดอยู่ที่ผิวพระ การเปียกทองนี่นะครับทำกันมาตั้งแต่นู่น 2450 แล้วค่อยๆหายไปจนปี 2500 ก็ไม่พบวิธีการเปียกทองอีกเลยนะครับ พระเปียกทองนั้นจะมีลักษณะของทองคำเข้มข้นและติดแน่นทั่วองค์ มีสีขาวของตะกั่วอยู่น้อยๆหรือไม่มีปรากฏอยู่เลยตามองค์พระ ขอบคุณครับข้อมูลจากเว็บไซต์นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง